เอาเลยเลย สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาให้อาหารไก่นะคะ คือขนมปังดูดิมันหิว มันหิวอีกแล้ว เออ โน่น เจอ <laughs> ขนมปังแม่งวิ่ง วิ่งกันเป็นแถวเลย เอาเด้เอาเด้ แย่งกันหาที่กิน หารแบบงงเลยอะ <laughs> อีนี่ก็แย่ง เอาโยนไปนู่นมั้งดิ จะได้เดินได้ เออ ไม่รู้มันหิวมาจากไหน โน่น วิ่งกัน <laughs> วิ่ง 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 วิ่งแบบเหมือนคนบ้าอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยยิ่งทำแม่ง ยิ่งตึงไอ้เหี้ยมึงบ้าเปล่าวะไอ้เหี้ย
ฉันอัดคลิปอยู่เธอก็พูดไม่เพราะ วิ่งแบบ วิ่งแย่งขนมปังกันใหญ่เลยนะ นู่น